ในตอนนี้คุณยังคงมีอิทธิพลต่อใจเขาไหม คลิปนี้เป็น Random เหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็คความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขากันก่อนแล้วกันนะคะ เป็นอะไรยังไงกันบ้าง ถ้าตรงก็ไปฟังกันต่อนะ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะคะ เพราะว่ายังเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้นนะคะ ไหนขอดูหน่อยนะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อตัวเขา อือฮึ คุณเองรู้สึกถึงความเหินห่างในความสัมพันธ์ คุณเองรู้สึกถึงบรรยากาศในความสัมพันธ์ที่ มัน มันดูไกลกัน บางคนเนี่ยไกลในเรื่องของระยะทางนะ แต่บางคนเนี่ยไกลเพราะว่า ความห่าง อืม อยู่ตัวอยู่ใกล้กันแต่ว่าใจห่างกัน คุณเองยังคงเป็นห่วงเขาอยู่ ยังคงรู้สึกรักเขา ยังคงรู้สึกอยากให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดีเหมือนเดิม ยังเฝ้ารอเขาอยู่ หรือว่ายัง ยังอยากทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมัน มันสามารถไปต่อได้ นะคะ ขอดูบรรยากาศในความสัมพันธ์หน่อยนะ อือฮึ โอเค จากไพ่ที่ขึ้นมานะ บรรยากาศในความสัมพันธ์จริงๆ จากไพ่แล้วมัน มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่ จะเลิกก็เลิกไม่ขาดเนาะ เออ จะจบก็จบไม่จริง พอมีการหยุดคุยกันไป สุดท้ายก็วนกลับมาคุยกันอีก พอคุยกันได้สักพักนึง ไม่เข้าใจกันก็เลิกคุยกันไป แล้วก็มันก็อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยังวนลูป อืม ในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าตรงก็ไปฟังกันต่อนะ ถ้าไม่ตรงเนี่ย คำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะคะ อ่ะ ขอดูหน่อยนะ แล้วในตอนนี้เนี่ย คุณยังคงมีอิทธิพลต่อใจเขาอยู่ไหม คุณยังคงมีอิทธิพลต่อใจเขาอยู่ไหมคะ อืม โอเค ตัวคุณเองก็ยังคงมีอิทธิพลต่อใจเขานะคะ อืม คุณเองก็ยังเป็นคนสำคัญที่อยู่ในใจเขาเหมือนกัน ถึงแม้ว่าในบางครั้งเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้แสดงออก เขาอาจจะเป็นนิ่งๆ ดูเฉยๆ ดูเหมือนไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกอะไรคุณ แต่ว่าจากไพ่แล้วเนี่ย คุณยังคงเป็นคนที่มีความสำคัญต่อใจเขา ยังคงมีอิทธิพลต่อใจเขาแน่ๆนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาคือชัดมากๆ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะแสดงอาการอะไร เขารับรู้ได้หมดเลย เขารู้หมดว่าคุณโกรธหรือไม่โกรธ แต่ว่าในบางครั้ง มันอาจจะมีบางมุมที่เขาอยากให้คุณแบบ อยาก อยากสอนน่ะ อยากสั่งสอน อยากดัดนิสัยอะไรประมาณนั้น เออ ตรงนี้แหละมันก็เลยทำให้แบบ ด้วยความมีอีโก้ของเขาด้วยมั้ง ด้วยความมีอีโก้ของคุณด้วย มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า อืม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจัดการ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวสั่งสอนสักหน่อย อะไรประมาณนั้น แต่เขาอ่ะก็ยังคงรักคุณอยู่นะ เขาเองก็ยังคงเป็นห่วง แล้วก็ ยัง ยังต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันไปต่อกันได้ ยังอยากรักษาคุณให้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ แต่มันก็ต้องยอมรับตามตรงว่าบางครั้งเขาเองก็เหนื่อย เออ เขาเองก็เหนื่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารนะคะ เออ มีอะไรก็ต้องพูดคุยกัน สื่อสารเท่านั้นที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันเข้าใจกันได้ แล้วก็มันสามารถไปต่อกันได้ค่ะ